สวัสดีครับผมไวเซอร์เน่และตอนนี้จะอยู่ในเกม จี ที เอ Online กับบักคีบียูแล้วก็ดูโบคิว
ใจเย็นใจเย็น
ตามใดที่มึงยังไม่เปลี่ยนชื่อกูก็จะเรียกมึงบักคีบียู
ปากอย่าสั่นเพื่อน
เอออ่ะจะได้ไม่ต้องสตันใช่ไหม
<laughs>
ไอ้เหี้ย อย่าเปลี่ยนชิบหาย
ไป
ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรแปลกๆดิ
เนี่ยเปลี่ยนเป็นชื่อเหมือนกูเนี่ยใครจะกล้าตั้งเหมือน
เออ เปลี่ยนเป็นแหนมเนืองคลองสามอะไรเงี้ย
คิดชื่อไม่ออกไงกูก็เอาฉายากูนี่แหละ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูทำไมไม่เห็นรถกู
กูอยู่ในน้ำ <laughs>
เห็นแต่สระน้ำ
มันหมุนดูเอาไอ้เหี้ยรถอยู่ในน้ำ
หาย
อ้าวอ้าวไอ้เก่งอ้าวอ้าว <laughs> โคนหาเก่งมาดูคลิปนะ ไอ้ <laughs> เก่ง
อะไรวะ
รถมันอยู่ในน้ำว่ะ
ตัวมึงโคตรหา
อ้าวตัวกูอยู่ในน้ำเลย
เอออยู่ในน้ำกันหมดอ่ะ
ไหนลองดิกูขับทียี่สิบเนี่ย
กูก็เอาทียี่สิบมา
อ้าวไอ้เก่งเซนตูโน่คนเดียว
ชิบหายเซนตูโน่
ไม่เป็นไรฝีมือกูกากไอ้เก่ง
บอก do not recommend Sentinel <laughs> ไปแล้ว โห
โอ
ออกตั้วพอๆกันเลยวะ
ยรถ ก็มันแต่งเต็มแล้วไง
อ๋อ
ยังกูยังไม่เต็ม
กูเนี่ยไม่เต็มของจริงเนี่ย
หรือโว้ย โอ้แม่งแซงว่ะ
ว้าว
มันจะแซงมันจะแซงเอา ไม่แซงแล้วโอเค
ไปแล้ว
ไปแล้วไม่ไม่แซงไม่แซงแล้ว
ไปแล้ว
ไปละที่หนึ่งยาวๆแล้วกู
เก่ง อย่าแซงกู เก่งอย่าแซงกู
โว้ย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเองไอสัตว์มันเลี้ยวเอง
เอ้ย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 
ไปแล้วกูไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs>
เฮ้ยบักคิวนำเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอด
ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องตาม
เฮ้ยต้องตามจริงโอ้ยยิงไม่ได้
เซนตูโน่ลูกพ่อ
เฮ้ย
หาย
ยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้ปรับแบบยิงได้
มาเลย
โอ้ย
โอ้ยาวเลยทิ้งกู
ไอคิวไอสัตว์ เอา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 เข้าไปชนร้านขายไอ้นี่ซะแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปทางไหนต่อ
เออทางไหนวะ
ไปละกู
เฮ้ยบักคิว
เอาเอาเอาอุ้ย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 
ไปไหนไปไหนไปไหนเดี๋ยวไปไง
อุ้ย
ไปไงไปไงเดี๋ยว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 
อ๋อ มันจะมีมันจะมีช่องเล็กๆอยู่อะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงต้องขี่เข้าเข้าช่องเล็กๆนั่นอะ <laughs> แม่งกูฟุกมาได้พอดี
อ้อมอ้อมตลาดก่อน
ไปละกู
ฮะ
ยาวๆเออ
ขี่เข้าช่องเล็ก
โอ้ชน ช่องเล็กๆไหนมึงวะ
อ่ะสามรอบ ตรงไอ้นั่นไง ตรงมันจะมีกำแพงเห็นไหม มันจะมีช่องเล็กๆอยู่
อืมอืมอืม
เซนโตโน่ผิดอะไร
<laughs>
เซนโตโน่ผิดอะไรทำไมเขาเล็กคอมเมนต์กันขับยากชิบหาย
โอ้โหรถกูระเบิด
โอ้ รถมึงระเบิดได้ยินเสียงมันถึงกูด้วยเนี่ย
ยังไปไหนไม่ได้เลย
แล้วไปไง
เข้าได้กันไหม
อุ้ยกูเข้าไม่ได้
เฮ้ยทียี่สิบเข้าได้อยู่แล้ว กูยังผ่านมาได้นั้นเลย
ไม่ กูติดนิดนึงอ่ะกูเลี้ยวแม่เนี่ย
โอ้ เซนโตโน่
กูผิดอะไรกูทำไมต้องติดอยู่ตรงนี้ด้วย
First person ดิ
First person ก็ไม่ช่วย
First person
เอ้า
มันไปเข้ายังไงวะ
นะ
มันเป็นช่องเล็กๆเหรอ
เนี่ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวดูกูเดี๋ยวดูกู อ้าวมันยังไปไม่ได้เลยเนี่ย
กูไปได้แล้ว
นี่เนี่ยตามหลังกูมาตามหลังกูมา
แต่รถกูคว่ำทำไงจะพลิกกูจะพลิกยังไงวะ
ยิงไม่ได้หรอกตีสปอนเลย
พลิกได้ดิ
<laughs> ตีสปอนในมันมาขวางทางมึงไปมึงก็ไปไม่ได้รถมันต้องเร็วเว้ยมันจะมีสองสองขั้นน่ะ
โอ้
ไม่อ่ะอุตส่าห์เข้ามาได้
มึงต้อง respawn เว้ย มึง
สัตว์กูก็วิ่งใหม่ปะวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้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 ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เอาเหี้ย
นี่ไง
เมื่อเหี้ยไอ้เหี้ยบอลแม่งกูชนมันเข้าเมื่อกี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
คิวอีสานมึงชนกูแล้วกูก็ไปไหนไม่ได้ เนี่ย
ก็มึง
บอกแล้วมันต้องเร็วๆ
เฮ้ยเราไป
<laughs>
ไอ้เหี้ยจะผ่านเดี๋ยวติดมึงอ่ะ
เอ้ย
มันต้องใช้มันต้องใช้ด้านข้างวิ่งนะเว้ย
เออกูรู้หลักแล้วไอ้สัตว์ได้แล้วจับจุดได้แล้วของเซนโตโน่อะ
เออ
อ่ะอ่ะมึงไปก่อนเลยสองคนมึง
โอ้โห
อุ้ย
ไปก่อนเลย
เต็มเต็ม เป็นแล้วเป็นแล้ว แค่เล็งให้ถูกแค่นั้นแหละ
<laughs> เออ
โอ้ยกูเข้าไม่ได้
เอาอีก
ไอ้เหี้ยมึงไปก่อนกูไป
แม่งจูบตูด เอาอีกคิวอีกคิวเร็วคิว ตกตก
โอ้ มันขึ้นไม่ถึงมันไปสะดุดตรง
ไปแล้วกู
มันไปสะดุดตรงขึ้นเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยึบนี่
เสร็จละ
เย่
กูชนข้างบนเลย พอจะเร็วก็เร็วเหลือเกิน แต่กูว่ากูแพ้อีกแล้วเดี๋ยวตาเนี่ย
<laughs>
มึงเชื่อกูไหม
เฮ้ยทียี่สิบรอดได้สบายมาก
เย็ดเค รูแรกได้รูสองไปเออไปแล้วไปแล้ว
ไปได้แล้วใช่ไหมไอ้เก่ง
ดูสองได้ไหม
ได้อยู่แล้วมันบล็อกพอดี
เออมันมันเป็น pattern ของมันอะ
เหลือกูสินะ
โชคดี เออ <laughs> อีกแล้วเหรอ
กูอีกแล้วเหรอ
ยิงเลยมึงป่วนเพื่อนไม่ได้แล้วเนี่ยยิงไม่ได้
เออยิงก็ไม่ได้
<laughs> จะเข้าไปขวางในช่องก็ไม่ได้
เออ
<laughs>
เข้าไม่ได้ เนี่ยกูไม่ขนาดผาดโผน
นี่ดิ เดี๋ยว โอ้รถคันนี้มันแรงจริง
โอเค วันนี้เราก็จะลาไปด้วยที่โหลนะครับตัดคลิปเลยดีกว่า <laughs> ตัดคลิปสคริปต์ไปเลยนะครับว่าวันนี้
อุ้ย เออเออไม่ได้ เนี่ยใครอยู่ข้างหน้ากูวะ
ไอคิวไง
บอกคิวไงจะใครเล่า
อ๋อ อึ๊บนี่ เงียบ อู้ ไอ้ตัวนี้มันเก่งจริงเว้ย
เอา หลุดโค้งเวน
อ่าอ่าให้ให้กูนับไหมว่ากูขึ้นกี่รอบ <laughs> ว่ากูขึ้นกี่รอบแล้ว
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
มันหลักการเหมือนที่เราเล่นไอ้นั่นนะที่มันเป็นขวดๆอยู่ตรงทะเลอะที่ที่พวกมึงไปชนหอคอยกันอะ
ไอไอ
เออหลักการเหมือนกัน
ไอไอกระโดดอะไม่เท่าไหร่ ไอด้านข้างเนี่ยกูไม่กูไม่ขนาดเลยจริง
ไม่มึงมันกระโดดไปแล้วมึงเลี้ยวขึ้นไปเลยเว้ยเลี้ยวขึ้นไปให้มัน ด้านข้างมึงแตะกับไอ้นั่นอะ
โอ้โห ระเบิด
แล้วขึ้นไปให้ด้านด้านข้าง เออเนี่ย
มันกูก็ได้อย่างเงี้ยแต่กูก็เล็งไม่ตรง
ให้ให้ด้าน ให้ด้านไม่ใช่มึงไม่ต้องเล็งมึงให้ด้านข้างมันแตะกับไอ้นั่นเลย แตะกับคอนเทนเนอร์ด้านบนน่ะเนี่ยมึงขึ้นมาอย่างเงี้ย
แถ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 เลยกู กูเข้าได้แล้วสองครั้ง แต่กูไปไปไม่ได้
ทำไมอ่ะเป๋อ่ะ
<laughs> เข้าไปเข้าไปแล้วก็ไปเออ
เออคือเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นเนี่ยมึงไม่เลี้ยวขึ้นนะ
เลี้ยวแล้วมันไม่ขึ้นไง มันถึงก่อนมันไม่ขึ้น รอบที่แม่งจะขึ้นก็เลยขึ้นไปด้วย
เลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นเออนี่ไงไปได้แล้ว
เอออ่ะได้แล้ว อ๋ออ๋อซิงแล้วเนี่ย
ซิ่งเลย
เนี่ย
อ๋อเย่ checkpoint กูไอ้รอบแรก
ได้แล้วเนี่ย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวโว้ย
เอ
นี่เข้ารอบสองว่ะ
เอาเอาเอา
ตัดเขาไปรอบสามกันหมดแล้ว
โอ้ยเสาเหล็กผู้แข็งแกร่ง
คิวดิคิว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมาตลาด เร็วไม่พอ โอ้
เอาชนชน เอ๊ะ เอ๊ะทำไม คิวทำไมรถมึงไอ้สปอยเลอร์มันไม่ยกขึ้นวะ
เอาก็อันนี้มันเป็นรถธรรมดาไม่ได้แต่งไง
เอ้ามันยกไม่ใช่เหรอ
ไม่ยก
ทียี่สิบมันแต่งสปอยเลอร์ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อมันยกให้เองอะเหรอ
เออมันยกให้เอง
เอาชื่อรอบสองครั้งเดียวว่ะ
แหมแม่งโคตรคล่องดูนี่โคตรคล่อง
ไม่ ไม่ได้กดเหี้ยอะไรเลย
นี่ มันขึ้นตรงอันนี้ไง ยี่สิบวิคิว
ไม่ทันหรอกครับ ได้แค่รอบรอบขึ้นรอบสามแค่นั้นแหละ
<laughs>
อยากได้ทียี่สิบขับโคตรมันเคยลองของมึงแล้ว
เออแต่ขับมันขับมันจริง
แต่งเต็มนะของกูอะ
หมดเวลา
แล้วมันก็เบิร์นยางเล่นอยู่
เบิร์นยางโชว์อะ
โชว์ไงให้รู้ว่าที่หนึ่งเขาเป็นยังไงนะ
<laughs> ที่หนึ่งเราก็สเปกเตอร์มึงอยู่ไง
แล้ว มึงดูมันไปอยู่อะไรข้างบนนะมึงดู มันลอยอยู่ข้างบนนั่นนะ
<laughs>
<laughs>